มี15 sub แล้ว <laughs> 15เลยนะเว้ย พวกคุณเล่น
กาไซ
คุณดีมกับ คุณเอ็มเล่นเกมอะไรบ้างครับเนี่ย
ฮะ
หลายเกมอยู่ครับ แล้วแต่คนเขาจะตามไปเล่น
เออไม่
มาเล่นลอส
ผมไอ้นี่ไงผมโดน LL แบน14 วัน ผมก็เลยมาเล่น Dead by
อ๋อ ปกติผมก็เล่นแอลนะ
โดนแบน14 วันไงผมก็เลยเล่นมาเล่นเกมนี้แล้วก็ลองเล่นเฉพาะต
ไอดีลองเลย
อนที่แม่ไม่อยู่บ้าน
ขนาดนั้นละ
ผมเคยเล่น แมว
สแปร์ไอโดนแบน14 วันนี่คือโดนแบนแชทหรือว่า
อ่าโดนแบนเกมอะครับแบน
อุ้ยลินนะ
ID 14 วัน
ลาก่อน
ลินนะ
ก็ยังดีค่าสกิน
แม่สาวสีดา นี่โหดมาก
มาละ
มาแล้วมาแล้วลีเจียน ลินต่างหาก
ไม่ใช่ ลิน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 
ลินถึกใครบอกลีเจียนเนี่ย
ผมบอกลินนะผมบอกลิน
ผมขอโทษผมขอโทษขอโทษขอโทษ เฟดแล้วเฟดแล้ว
ลงกับผมลงกับผม
ผมเห็นมันผ่านผมเห็นมันผ่านว่าเป็น <laughs> อะไรไง มองแบบผ่านๆเอ้ยผมลืมกดอัดคลิป ใช่ผมอัดแล้วขอโทษ
โอ้ยน้องลินอย่าวับน้องลินปลดอย่าวับน้องลินปลดอย่าวับ
อันนี้ก็เป็นเกมต่อจากเมื่อกี้นะครับคุณดู
โอ้
อาจจะทำเป็นแบบซีรีส์29 ตอน35 ล้านตอน
น้องลินปลดอย่าวับผมถึง
เออเห็นไหม เอ็มนายจุกได้หนึ่งเครื่องแล้วนะเพื่อน
โอ้โห
ยอดมากสุดยอด
นี่แมทเทพปะเนี่ยไม่ใช่
อุ้ยเขามาผมเขามาผมเออ เฮ้ยโดนเบ็ดวินเบ็ด
โอ้โห
ฉีกเลย
วิ่งจำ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  อ่ะโอเค
มีทีมงานเนี่ยคุณไม่รู้เหรอทีมงานเรานี่พร้อมแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหลินเจอผมอีกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยโดนแมวอีกแล้ว อุ้ยโอ้โดนจับ
ทันไหม
ตันตู้
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเหมือนรีบอะครับเดินไปเดินไปเดินไปตู้นี้มีคน
อุ้ย
อยู่กับผม เฮ้ยเฮ้ย motherfucker bro what the fuck เอือ
เออ
โอ้ย
ถอนเสาได้ไหมถอนเสาได้ไหมมีใครถอนเสาได้บ้างหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
เราเต่าเลย
ไปฮิวก่อนไป regroup ก่อนไป regroup ก่อน
มี Borrowed Time นะ
ถ้ามี Borrowed Time ก็มาเลยเดี๋ยวผมเล่นต่อเอง
สาม เฮ้ย
แก fade แก
เฮ้ย
fade แก fade แก fade แก fade ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
Borrowed Time ติดไหม
I'm self healing อยู่ ถอย ถอยถอย
เออ
โอ้ยผมตกใจผมพับไม้เลยเนี่ย
ตีมา
เฮ้ยเอ้ยเรื่อง
อย่าทำอย่างนี้ดิ
พี่แกเฟดแล้วพี่แกเฟดแล้วพี่แกเฟดแล้ว
เขาเฟดไปไหนอ่ะเขาเฟดไปไหนอ่ะเขาเฟดไปไหนเอาเขาเฟดหายไปแล้ว
I don't know but won't you please listen to me ได้ไหม
โนบาจูเอาโนบาจู
Will you marry me
อ่ะ เอาให้จบเพลงอ่ะ
ผมฮิวอยู่นะผมฮิวอยู่นะ เมคทำแล้ว เมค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 ต้องปล่อยได้แล้วแหละเมค
โอ้ งำ
ผมฮิวตัวเองอยู่ฮิวไวมากฮิวด้วยความเร็ว
เอ้ยไอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ผมขอโทษ
ผมรอช่วย
โยนอีกแล้ว
เขาเสร็จไปหรือยัง
เอ้าเฮียโอ้โหโอ้โหแล้วทำไมต้องตามกูมีคนอยู่สองคนทำไมต้องตาม
มีชื่ออยู่ มีอยู่แล้วนะ
ฮิวเลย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 
มีอยู่
ฮีนฮีนฮีนมี
มันถูกเครื่อง
โก้เลยโก้เลยโก้
ผมจะไม่ตายแล้วนะผมให้คำสัญญาเลย
เฮ้ย save the best ปะเนี่ย save the best ปะเนี่ย
Save the best for the last
Save the best ชัวร์ป้าบเลยมันไม่คิดจะตีผมเลยอะมันตีทีนึงแล้วก็ปล่อย
ไม่ถ้าตีทีนึงอะ Save the best มันหลุดนะ
หลุดเลยเหรอ
ใช่คือห้ามตีเลยผมเจอโทเทมนะทุกคนเตรียมแอบนะถ้ามันเป็นโทเทมหลอกอะทุกคนต้องแอบนะ เตรียมแอบเลยนะ
อุ้ยเขามาอยู่กับผม บอกเขาจับผมเลยว่ะเขาโคตรเร็วอ่ะ
ฮิวตัวเองไวมากผมฮิวตัวเองไวมาก
เออโทเทมหลอกจริงด้วย
เออหลอกจริงด้วย
เออ
เฮ้ยเขาคงไม่มีบาร์บีคิวหรอกมั้งอะไรจะครบครันปานนั้น
ไปนะเขาเบรกไปแล้วนะ
ไปหาใคร
อยู่กับค่อย
ไม่รู้
โอ้อยู่กะค่อยอยู่กะค่อย
โอ้ยชิบหายปลดกำบังด้วย
ทำไมเขาต้องเฝ้าอ่ะ
ลาก่อนมนุษยชาติ
เย่
ทำไมเขาต้องเฝ้าแต่เรามี Borrowed Time
ลาก่อน
ไม
ว้าย่
ลาก่อนเอื้อ เอื้อ ไงล่ะโทเทมหลอกเจอโทเทมหลอก
น่า มาก
เอ้าทำไมฮิวไม่ได้
อ้าว ตกใจหมด
เฮ้ยฮิวไม่ได้
โอ้ แต่แล้ว
ฮิวไม่ได้
ลองเปลี่ยนที่ลองเปลี่ยนที่
Why Why ฮิวไม่ได้
อ้าว
ฮิวตัวเองเลยจ้าจริงจังนะเนี่ย
อยู่ไม่ได้ สวยแล้วสวยแล้ว
งงเลยอยู่ดีฮิวไม่ได้เฉย
สวยแล้วสวยแล้ว ไงดีทีนี้ ต้อง save ละ
ผมไม่ save อ่ะผมแตกแล้ว
<laughs> ไหนคำมั่นสัญญานี่
ไหนโชว์ step หน่อย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
<laughs> คาตู้คาตู้เลยคาตู้เลย
ดึงนี้ ที่เดิม ที่เราคุ้นเคย
เอ้ยโอ้โห sprint burst นี่มันนักวิ่งสาว360องศาทีวีช้อปปิ้ง ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนได้คุณดีม
ลงไป
ปั๊บพับไม้ไปไม่โดนอะไรเลย หลอกตีไม้ด้วยไอชิบหายแล้วแตกแตกแบบนี้แบบนี้แตก
go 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 go
เขาอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนฮิวเลยฮิวเลยฮิวได้ฮิวได้ฮิวได้
โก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  โกคำรังเกน
อืม
เฮ้ยเขาหิ้วไวมากเขาหิ้วไวมาก
โอเค น่าจะมาภายเร็วนี้
เพราะพวกคุณต้องแข่งกันหาหลุมแล้วแหละเขามาแล้วเขามา
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอา
โอ้ยโอ้ยกดเอ้าเอาไปทำไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเดินติดกัน เออ
โดดหน้าต่างไปหนึ่งดอกปับ
อืมอืมเอ้าโหเดินตามด้วยเดินตามเอ้ยเอ้ยเอ้ยเน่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 
จุ๊บอยู่ตรงไม้
เอ้ยเอ้ย
เอ้า เนี่ย
โดดไปหาด้วย
ได้เหรอ ได้เหรอคุณ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บกลับไปจุ๊บกลับไปโอ้ย
หลอกหลอก โดนหลอก
ตีลังกาเลย
มีคนโดนหลอก
ขอบคุณ เฟสสาม เออ
พับไม้พับไม้
ใครจะพับให้คุณล่ะคุณดีมไม่มีใครเลยไม่มีใครรอดเลย
เสร็จแล้ว
เอื้อเดี๋ยวรอพิมพ์ GG ก่อนเพื่อความสุภาพในการเล่น GG fuck you วะ <laughs> โอ้โหนี่เราโดนแรง18ค่าทุกคน
จริงจัง
จริงจัง
แรง18เฮีย
โอ้โห
แรง18
โอ้โหดูแรงพวกเรา
โอ้ย
เขินเลย
เขินเลย
เขินเลย อ่ะเสร็จแล้วอีกคลิปหนึ่ง <laughs>